กลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีครับสำหรับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่มีการออกมาโพสต์บอกว่าพรุ่งนี้ที่ศาลยโสธรขอเสนอคำว่ารายการฟ้ามีตาพร้อมกับเป็นภาพอีโมจิหัวเราะน้ำตาแตกครับท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายอาทิเช่นส่งกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้กับบิ๊กนะครับเหมือนความรู้สึกเราเลยจุดนั้นมาแล้วสบายๆไม่เครียดอะไรมากแต่เราก็จะติดตามเคสนี้ไว้เป็นกรณีศึกษาจ้านอกจากนี้ก็มีคอมเมนต์บอกว่าคนดีต้องชนะหมู่มารและก็บอกว่าขนลุกคักรอเลยจ้านอกจากนี้ก็มีคนคอมเมนต์อีกนะครับว่าจะได้รู้กันว่าความยุติธรรมต้องมีจริงสำหรับคนดีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีชาวเน็ตเข้ามาถามนะครับบอกว่าอันนี้นะสืบพยานก่อนหรือเปล่าคะหรือว่าตัดสินเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็มีชาวเน็ตอีกคนนึงเข้ามาตอบนะครับบอกว่าสืบพยานค่ะต่อมาเนี่ยก็มีชาวเน็ตอีกคนหนึ่งครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน่าจะตัดสินค่ะเพราะว่าเห็นทนายฟางลงเฟซแจ้งหมายว่าจับแล้วนะครับศาลนัดกี่รอบเขาก็ไม่เคยไปแล้วก็อีกคนหนึ่งที่น่าจะเป็น FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าคนละคดีกันนะอันนี้พรุ่งนี้สืบพยานคดีที่ดินค่ะแล้วก็ชาวเน็ตอีกคนหนึ่งก็มีการเข้ามาเสริมต่อคาดว่าน่าจะเป็น FC เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าคนละคดีค่ะที่โดนหมายจับคือคดีหมิ่น5ล้านนะครับแล้วก็ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยคือสืบพยานและก็นัดครั้งต่อไปตัดสินไม่เกินกุมภาค่ะและก็อีกมากมายหลายคอมเมนต์ที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันไปมาของชาวเน็ตนะครับก็ทำให้รู้ว่าเรื่องราวที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านโพสต์นั้นเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของการฟ้องร้องกันที่ดินที่จังหวัดยโสธรที่มีประเด็นกันไปก่อนหน้านี้นะครับต่อมาเนี่ยทางด้านของแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการโพสต์ด้วยนะครับบอกว่าค่ะเชื่อเสมอว่าฟ้ามีตาใครไม่เห็นแต่เทวดาท่านเห็นสาธุท่ามกลางแฟนๆของฝั่งแพรวพราวแสงทองเนี่ยนะครับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจกันอย่างมากมายเช่นเดียวกันบางคนบอกว่ากำลังใจมากๆนะคะคนเก่งทุกอย่างทำดีต้องได้ดีค่ะนอกจากนี้ก็มีคนคอมเมนต์นะครับว่ากำลังใจมากๆนะคะและก็อีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าพูดความจริงด้วยความมั่นใจด้วยนะคะและก็คอมเมนต์นี้บอกนะครับว่าฟ้ามีตาเทวดาท่านเห็นพี่แล้วก็ FC เป็นแสนๆที่ดูไลฟ์สดวันนั้นก็เห็นทุกอย่างการจ่ายเงินซื้อขายของอย่างเดียวที่ไม่เห็นและก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าที่สุดค่ะเรื่องจริงนอกจากนี้เนี่ยก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าเชื่อในความดีและก็ความถูกต้องบาปบุญคุณโทษและเวรกรรมเห็นกันในชาตินี้ล่ะค่ะและก็อีกมากมายหลายคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของแพรวพราวแสงทองนั่นเองครับย้อนไปก่อนหน้านี้กลายเป็นดราม่าเดือดครับหลังจากอดีตคู่รักอย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองได้มีการออกมาโต้กันนะครับปมความรักที่มีรอยร้าวฝ่ายชายเนี่ยอ้างว่ามีมือที่3เป็นตัวปัญหานะครับโดยประเด็นนี้เนี่ยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายในโซเชียลอย่างดุเดือดด้วยนะครับและ FC ของแต่ละฝั่งเนี่ยก็ต่างให้กำลังใจคนของตัวเองกันทั้งนั้นนะครับ หลังจากที่เกิดดราม่าเกิดขึ้นแล้วก็มีเสียงเรียกร้องนะครับบอกว่าให้แพรวพราวเนี่ยควรที่จะออกมาชี้แจงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะครับบอกว่าที่เงียบที่นิ่งเพราะว่าไม่อยากให้ลูกเนี่ยต้องมาเห็นคลิปพ่อทะเลาะกันกับแม่นะครับประเด็นที่ทุกคนอยากจะรู้ก็คือเรื่องมือที่3ที่บิ๊กเนี่ยได้มีการโพสต์แล้วก็ไลฟ์สดนั่นเองครับคนที่อ่านเนี่ยก็เข้าใจว่าเราไปมีอะไรกับคนอื่นกล้าสาบานตรงนี้เลยว่าไม่ได้ไปมีอะไรกับใครพอบิ๊กโพสต์ไปเนี่ยนะครับเราก็โดนโจมตีว่าทำครอบครัวพังเราไม่ได้ชั่วขนาดนั้นที่ไม่ซื่อสัตย์กับลูกกับสามีนะครับแล้วก็บอกว่าเราคุยขอยอมรับเลยเวลาที่เราดาวหรือว่าน้อยใจสามีภรรยาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเราน้อยใจอันนี้ยอมรับว่าเราคุยกับบางคนแล้วรู้สึกดีอันนี้ก็ยอมรับผิดว่าเราอาจจะเผลอไปคุยกับคนนั้นแล้วทำให้มีพลังบวกมีกำลังใจแต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้มีชู้หรือว่าไปนอนด้วยกันมันไม่มีแล้วก็เล่าต่อนี้ก็บอกว่าพอบิ๊กรู้ว่ามีการคุยเราก็ได้เปิดใจคุยกันว่าคุยแบบไหนอะไรยังไงซึ่งบิ๊กก็รับไม่ได้เพราะว่าเป็นคนขี้หึงเมียซึ่งเขารับไม่ได้ถึงไม่มีอะไรก็ตามนะครับแล้วก็เลยคิดว่าจะถอยออกมาเพราะว่าไม่โอเคเราหันหน้าคุยกันแล้วอันนี้แต่ว่าเราไม่ได้คิดว่าจะเอาใครเข้ามาแทนที่ใครหรือคนในครอบครัวเด็ดขาดแต่สิ่งที่เสียใจมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่ได้มีอะไรเกินเลยแล้วก็เล่าต่อนะครับบอกว่าเราก็ขอโทษในช่วงที่เราดาวเสียใจกับสิ่งที่เขาปล่อยปละละเลยว่างวันไหนหรือว่าวันที่เขาไม่มีงานเนี่ยเขาก็ไม่คิดจะอยู่กับลูกเมียหรือพาไปกินข้าวนอกบ้านแต่เลือกที่จะไปบาร์เกย์ไปบาร์โฮสนะครับแล้วก็เล่าต่อบอกว่าเราก็ต้องคิดว่าทำไมเขาไม่อยากอยู่ด้วยหรอเวลาชวนไปกินข้าวก็ไม่ไปเราก็มีความอัดอั้นตันใจก็เป็นความผิดพลาดของเราที่เอาความรู้สึกที่มันสะสมมาเรื่อยๆไปคุยแล้วก็รู้สึกดีนั่นเองครับทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็ได้มีการออกมาสวนกลับเหมือนกันนะครับในตอนนั้นบอกว่า5 ปีที่คบกันมามันก็ดีและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะครับว่ายืนยันว่าการออกมาไลฟ์สดเนี่ยไม่ได้ไลฟ์สดทำร้ายใครแค่อยากจะระบายไม่เคยว่าภรรยาไม่ดีเขาเป็นคนรักใครรักจริงยอมรับว่ามีช่วงหนึ่งน้อยใจสังเกตว่าเบื่อเราหรือเปล่าก็เลยคิดว่าเป็นเพราะว่าอายุมันต่างกันอาจจะเป็นอุปสรรคและก็บอกว่าเราเองก็ปรับตัวมากขึ้นจริงๆเนี่ยไม่ได้เป็นคนขี้หึงส่วนเรื่องที่บอกว่าเราไปเที่ยวยอมรับว่าไปเที่ยวจริงแต่ก็ไม่ได้ไปทุกวันเพื่อความสบายใจก็ไปกับเพื่อนสนิทของเขาซึ่งก็เคยคุยกันเรื่องนี้แล้วยืนยันว่าไปแค่เดือนละ 2-3 ครั้งเพราะบางทีเนี่ยต้องไลฟ์ขายของร้องเพลงเราก็เป็นคนขยันชอบหาเงินแล้วก็บอกต่อนะครับว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเขาตีตัวออกห่างแล้วได้เห็นกล้องวงจรปิดได้เห็นว่าเขาเดินอยู่หน้าบ้านกำลังคุยโทรศัพท์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็สงสัยว่าคุยกับใครเราก็ได้ไปถามเขาเขาก็ปฏิเสธเราก็เชื่อเพราะว่าไม่อยากให้ครอบครัวมีปัญหาก่อนที่เขาจะบอกว่าคุยกับแฟนเก่าไม่มีอะไรเราก็ขอให้เลิกคุยจนมาจับได้ว่าโกหกเพราะว่าที่คุยเนี่ยก็เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับก็มีทะเลาะกันตอนไปญี่ปุ่นก็เป็นแผนว่าถ้าเราไม่อยู่เนี่ยจะเป็นยังไงคือภรรยาก็ไปร้านเหล้ากับผู้ชายคนนั้นก็ไปเช็คอินร้านเหล้าด้วยกันนะครับก่อนที่จะทิ้งท้ายบอกนะครับบอกว่าขอยุติบทบาทในฐานะผู้บริหารแสงทองฟินแลนด์ขอเป็นฝ่ายถอยออกมาเองขอโทษทีมงานไม่ได้ทิ้งแต่ขอถอนตัว เขาคงบริหารกันได้ถ้าไม่มีเราที่ผ่านมาตอนวงมีปัญหาก็ช่วยมาตลอดแต่สุดท้ายมาโดนทำแบบนี้นั่นเองครับแน่นอนว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีดราม่าเป็นมหากาพย์เกิดขึ้นครับมีการตอบโต้กันไปมาเป็นระยะระยะจนกระทั่งวันที่ 16 มีนาคม 2568 ครับทางด้านของแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดเปิดใจพูดถึงบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกอย่างกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องที่ดินนะครับที่มีการฟ้องร้องกันอยู่ตอนนี้เรื่องที่ดินเนี่ยนะฮะทางด้านของแพรวพราวเนี่ยเคยพูดเอาไว้ในไลฟ์สดบอกว่าที่ดินเนี่ยที่คุณบอกว่าซื้อจากเมียไปแล้วฉันก็บอกว่าผัวซื้อแล้วเพราะว่านั่นมันคือเกมนะครับเรื่องที่ดินถ้าคนย้อนไทม์ไลน์ไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของป้าข้างบ้านยายทวดเนี่ยมีการโอนที่เป็นชื่อของแพรวพราวผืนนั้นเนี่ยประมาณ7ไร่กว่านะครับแล้วก็มีแฟนคลับของฝั่งทางคุณนั่นแหละที่บอกว่าแพรวพราวมีปัญหากับญาติเนี่ยระวังนะถ้ายายไปเชื่อป้ามากเนี่ยยายจะเอาที่ดินผืนนี้เนี่ยคืนกลับไปก็ได้นะเพราะว่าเขายังโอนไม่ถึงปีเพราะฉะนั้นแพรวต้องโอนให้เป็นของคนอื่นไปก่อนนะครับด้วยความที่แพรวพราวบอกว่าแพรวพราวเชื่อว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกญาติพี่น้องกลั่นแกล้งก็เลยมีการโอนไปให้เป็นชื่อผัวก็คือบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ณตอนนั้นซึ่งการที่โอนไปเป็นชื่อของคนอื่นเนี่ยมันจะต้องไม่ใช่เครือญาติพี่น้องกันด้วยต้องเป็นชื่อของผู้อื่นจริงๆแล้วก็มีการทำเอกสารเสมือนการขายให้กับผู้อื่นไปแล้วแพรวพราวก็บอกนะครับว่าด้วยความเชื่อของฉันก็เลยมีการโอนเป็นชื่อผัวในตอนนั้นก็เลยเกิดปัญหามาถึงทุกวันนี้โดยในไลฟ์วันนั้นเนี่ยนะครับแพรวพราวเองก็ได้มีการบอกเอาไว้บอกว่าคุณสาบานกับฉันไหมว่าที่พูดว่าซื้อที่ดินจากฉันไปเนี่ยคุณบอกว่าคุณจ่ายเงินคุณจ่ายเท่าไหร่คุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันเท่าไหร่แล้วก็บอกต่อว่าแล้วฉันจะเป็นหรอที่จะต้องขายที่ดินมรดกแม่ให้กับผัวนะครับเพื่ออะไรคุณมาสาบานแล้วจุดธูปลงแผ่นดินผืนนั้นกับฉันไหมว่าคุณเนี่ยซื้อจากฉันจริงโอเคตอนนี้เนี่ยมันเป็นชื่อของคุณแต่โฉนดที่ดินอยู่กับฉันถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกต้องคุณพูดเต็มปากเลยทั้งแม่คุณแล้วก็ตัวคุณว่าซื้อที่ดินจากฉันแล้วแพรวพราวก็ได้บอกต่อนะครับว่าสาธุบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเป็นพยานให้ด้วยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันไปจริงและมีการจ่ายเงินฉันจริงคุณมาหาฉันแล้วก็นัดเจอกันที่ยโสฉันขออย่างเดียวคุณจุดธูป1ดอกลงตรงหน้าบ้านให้คุณสาบานไปพร้อมกับฉันว่าที่ดินผืนนี้คุณเอาเงินมาซื้อฉันโดยชอบและคุณพูดได้เลยว่าคุณจะไม่ยอมให้ฉันอยู่ในที่ผืนแผ่นนั้นแล้วแพรวพราวก็บอกนะครับว่าฉันจะยินยอมออกมาจากที่ผืนนั้นโดยไม่พูดอะไรเลยแล้วฉันก็จะให้ลูกน้องที่อยู่หอพักขนย้ายของออกจากตรงนั้นให้หมดโดยที่ฉันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็จะไม่กลับไปเหยียบที่แผ่นนั้นอีกซึ่งเป็นที่มรดกของแม่ของยายฉันจะรอนะซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่แพรวพราวเนี่ยเคยพูดเอาไว้ในไลฟ์สดที่มีการออกมานั่งชี้แจงนั่นเองครับหลังจากไลฟ์สดในครั้งนั้นของแพรวพราวแสงทองครับก็กลายเป็นดราม่าซ้อนดราม่าขึ้นมาอีกครับเมื่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยประกาศเตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหายลั่นชัดเลยนะครับว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสด5ล้านบาทแถมยังบอกด้วยว่าเก็บหลักฐานข้อมูลไว้นานแล้วแต่ก็ไม่ได้เอ่ยถึงว่าฟ้องใครนะครับแค่บอกว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าฟ้องใคร โดยทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับทนายครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกนะครับว่าเสร็จจากคอนเสิร์ตก็มาพบทนายอาริยาทนายความนะครับรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นมีราคาเสียหายที่ 5 ล้านบาทค่ะหญิง อีกทั้งยังมีการโพสต์ภาพคู่กับทนายความคนเดิมนะครับอีกครั้งหนึ่งเขียนแคปชั่นบอกว่าผมกับทนายเราเก็บข้อมูลแน่นมากๆมานานแล้วค่ะรัดติ้วแน่นยิ่งกว่าเชือก
เรารู้สึกว่าเราเสียหายมากแล้วเขากล่าวถึงเราชัดเจนมากๆนะครับผมทีเนี้ยเราก็เลยส่งให้ทนายดูคือลำพังแล้วอ่ะถ้าเราพูดให้เราแล้วคนอื่นไม่เสียหายเราไม่ว่าแต่พอเราพูดแล้วคนรอบข้างเราก็มีผลกระทบนะครับซึ่งทุกอย่างอย่างที่โกกีก็พูดว่าทุกคำพูดมันมีค่าเสียหายที่ไม่ต้องสงสัยผู้ใดเดี๋ยวมันก็รู้เองนะครับเพราะว่าความจริงแล้วมันมีไม่กี่คน <laughs> ที่พูดให้ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เสียหายนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกว่าต่อให้ลบคลิปหรือต่อให้ไม่ได้พูดถึงชื่อผมน่ะไม่ฟ้องคนไปทั่วไปที่ไม่เคยฟ้องใครเพราะผมบอกว่าผมบอกฟ้องให้มันเมื่อยแต่ครั้งนี้หนึ่งชัดเจนสองมันรุนแรงจนเกินไปอยากพากันไปออกตีข่าวว่าโอ๊ยใครแสดงความคิดเห็นไม่ได้ก็มาฟ้องไม่ฉันจะฟ้องกับคนที่เป็นภาพเป็นคลิปเป็นวิดีโอเป็นนั่งชัดเจนเป็นเรื่องเป็นราวเท่านั้นที่ทำแบบนี้นะครับมันเกินไปถ้ามานั่งเป็นเรื่องเป็นราวพูดถึงเรื่องเราชัดเจนบอกว่าเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างเงี้ยนั่นคือคุณมีราคาที่ต้องจ่ายแล้วหลักฐานฉันแคปไปหมดแล้วเห็นเงียบๆไม่ใช่อะไรนะ
ทนายห้ามไว้
<laughs> มันเปลี่ยนไปน้องมันไม่ค่อยแบบแต่ก่อนทำไมต้องโพสต์ทุกวันนี้ไม่โพสต์ละจัดการเลยไม่หลายคนก็บอกว่าจะไปฟ้องไม่หลายคนไม่ฟ้องหลายคน FC ไม่ฟ้องเลยยิ่งเป็นคนธรรมดาไม่ฟ้องเลยให้มันเหนื่อยเพราะเขาไม่มีผลต่อชีวิตเราแต่คนไหนที่ทำให้เราเสียหายมากๆซึ่งมันชัดเจนวิดีโอลบไปแล้วก็จริงหรืออะไรก็จริงแต่ว่าเราก็มีการมัน
เราเสียหาย
เราเสียหายอะเธอมัน
ความผิดมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
เอาลบไปแล้วลบไปแล้วนะครับ
มันก็ความผิดนั้นมันเกิดไปแล้ว มันไม่ได้หายไป
ก็ บริฟ้องหลายคน มันเมื่อย ฟ้องแบบเอ้าเขาว่า
นิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆ
มันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลท่านค่ะ เราไม่สามารถที่จะมาตัดสินกันเองได้
ตายแล้วศาลก็ต้องเห็นข้อมูลนะสิเพราะข้อมูลมันเยอะขนาดนั้นน่ะมันเป็นทั้งภาพทั้งคลิปทั้งเสียง เอ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยนะฮะอยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะ <laughs> มึงไม่รอดหรอก นัตตี้ มึงอย่าพูดพื้นกูหรอก เอาต่อให้เป็นความจริง
ยิ่งจริงก็ยิ่งผิดค่ะ
ตายแล้วถ้าเกิดนัตตี้แต่ว่าเขามีจริงๆนะสมมติ
ก
อันนี้เราผิดไหม็
คือเราไม่มีสิทธิ์ไปพูดถึงคนอื่น
ต่อให้เขาเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่หรือว่าเขาจะชอบนิยมเพศนั้นเพศนี้มันเรื่องของเขามันไม่เกี่ยวกับเรา
เอานัตตี้ถ้าเกิดท่านบอกว่านัตตี้เนี่ยมันบางทีมันก็ได้หมดนะอะไรเงี้ยแล้วผมก็มีหลักฐานนะว่าเขาเป็นแบบนั้นเนี่ยผมผิดไหมอย่างนั้น
สงสารนัตตี้แล้วนะ อืมอืมอืม แล้วเราไปยุ่งกับเขาทำไม มันเป็นเรื่องของเขาค่ะใช่
ไม่มีสิทธิ์เอาเรื่องเขามาเผยแพร่
เราไม่มีสิทธิ์เอาเรื่องของคนอื่นไปพูดให้เขาเสียหาย
อย่าตลกมากเกินไปเอาเราจะต้องให้นางร้องไห้ซีเรียสเหรอฮะคุณผู้ชมแล้วจะให้ฉันแบบ <coughs> สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่กับคุณทนายผมแล้วก็ให้งอแงจะบอก ตลกนะเพราะเราเป็นตัวของเราเองตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันมีทุกอย่าง
มีกฎหมายเนาะ
มีกฎหมายคุ้มครองนะครับไม่อยากกลั่นแกล้งใครไม่อยากเอาเปรียบใครและไม่อยากมีปัญหากับใครแต่ในเมื่อ คนรอบข้างเราก็ได้กระทบจากตรงนี้มีพ่อแม่แล้วก็มีบริวารมีบริษัทมีอะไรที่มันกระทบตอนแรกอ่ะเพื่อนกับไห่เฮ้านี่แหละเป็นคนส่งหลักฐานเดี๋ยวทนายเป็นจัดการเนี่ยเมื่อทุกอย่าง
ว่าอะไร
ครบก็ข่อยอีกหลักฐานเล่าหลายก็ข่อยอีกเอ้าทำไมเยอะจังมีหมดทุกอย่างจ้าตอนแรกขอเรา1 2 3 4แต่ว่าเอาจริงแล้วครบหมดเลยจ้าก็ไม่พูดอะไรมากเหมือนที่ คุณทนายบอกว่าคุณทนายก็สังเกตว่ารอบนี้คุณบิ๊กเปลี่ยนไปมากทุกคนก็งงมากว่า
โตขึ้น
เวอร์ชัน2025 ครับแม่ครับอัปเดตแล้ว
เวอร์สั้นใหม่
Wi-Fi แล้วมันแรงไง
อ่า
แต่ก่อน Wi-Fi มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่โดยหน้าที่การงานน้องต้องฟ้องกลับค่ะถูกแล้วหน้าที่การงานน้องมีราคาแพงมากถูกครับคุณพูดถึงว่าเนาะการที่เราจะพูดให้คนอื่นนะต่อให้เขาเป็นคนไม่มีสติคนไร้สติก็ช่างเขาก็คือคนถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
เขาก็คือหนึ่งคนที่เป็นคนไทยและมีกฎหมายไทยแลนด์รองรับนะฮะคุณเข้าใจปะ
มันเป็นการลด
เราไม่ต้องการให้ใครมาไหว้เรา มันโบ้ต้องมาไหว้กัน
เราต้องการอะไรคะ
เราต้องการนี่ เอามา
เอาไปสร้างอะไรคะ
ก็ไปสร้างออฟฟิศ สร้างวัดสร้างบ้านอะไรเนี่ย
สนามเด็กเล่นให้ลีโอเหรอ
ใช่ คือ เอาสร้างอะไรก็ได้ก็สร้างเพราะมันต้องได้อยู่แล้วสมมุติพอได้มาเราก็อาจจะทำบุญด้วยอาจจะแบ่งปันแล้วเราก็เอามาใช้ด้วยนะคุณแม่แม่ FC ดีใจมากค่ะเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันที่พูดน้อยต่อยหนัก
ใช่ <laughs>
นอกจากนี้ทางด้านของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยังเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเอาไว้ด้วยถึงประเด็นนี้นะครับยืนยันว่าเรียก 5 ล้านบาทแต่ไม่บอกว่าฟ้องใครแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วนั่นเองครับ
เร็วๆนี้แหละน่าจะรู้แต่ว่าก็ยังไม่ขอระบุว่าเป็นใครแต่ว่าก็เป็นบุคคลที่แบบว่าไลฟ์สดให้เราทำให้เราเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนคนหนึ่งนั่นแหละมันมีไม่กี่คนที่มาไลฟ์สด พูดจาใส่ร้ายป้ายสีเราอะไรเงี้ยครับมันก็ชัดเจนอยู่จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยฟ้องผมไม่เคยฟ้องแฟนคลับไม่เคยฟ้อง หรือไม่แฟนคลับที่เป็นคนทั่วไปในสื่อออนไลน์ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะครับนอกจากจะเป็นคนบุคคลสาธารณะที่มีแบบว่าชื่อเสียงหรือแบบว่าเป็นอินฟูที่พูดแล้วทำให้คนเชื่อตามนั้นอ่ะอันนั้นผมจะฟ้องครับเพิ่งเคยฟ้องคนครั้งแรกครับจริงๆแล้วก็ FC น่าจะรู้พอสมควรอยู่แต่ผมไม่อยากบอกว่าใครเพราะว่าก็ลดความขัดแย้งเนาะซึ่งความขัดแย้งมันก็เกิดมาตลอดปีหนึ่งแล้วซึ่ง ตลอดเวลาอย่างตอนนี้ก็ยังไม่หายก็เลยไม่อยากพูดนะครับว่าเป็นใครแต่ FC น่าจะรู้อยู่ครับไม่มี เพราะคลิปมันก็เยอะอยู่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เสียหายค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งแหละครับผมเปิดทั้งผับทำทั้งคาเฟ่ทำทั้งค่ายเพลงซึ่งผมก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลพนักงานที่ต้องดูแลเยอะแล้วก็ความเชื่อถือของเรามันก็ลดลงงานพรีเซนเตอร์เรามันก็กระทบกับแบรนด์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้เรื่องเยอะอยู่นะครับ เรื่องเพศสภาพของเราด้วยเรื่องการที่เราจะไป มีการที่เราจะไปที่ไหนหรือไปกับใครเมื่อที่ผ่านมา ถึงแม้จะเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์จะพูดเรื่องเราของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ5 ล้านครับ ไก่เกลี่ยก็ลองดูว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับใครดีเราก็ดีด้วยจริงๆแล้วเราอยากให้โลกนี้มีความสุขทุกคน โลกแห่งความสีชมพู แม้ตัวเราเองเราก็อยากสีชมพูเนาะแต่ว่าเราอาภัพรักเราก็เลยต้องอยู่แบบนี้อ๋อต้องรอศาลท่านแจ้งมาอีกทีหนึ่งครับผมก็ชัวร์ถ้าผมไม่ชัวร์ผมก็ไม่ทำครับ
ถ้าเกิดเขาไกล่เกลี่ยหรืออะไรเงี้ยยอมความได้
ลดราคาได้ครับลดราคาได้
ลดได้ให้เท่าไหร่อ่ะ
มาเดี๋ยวอยู่ที่อารมณ์มันนั้นด้วย
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
5 ล้านเอาไปทำ
ครับเอาไปเก็บไว้ให้ลูกครับ เพราะว่าลูกต้องเรียนหนังสืออีก